こんにちは PIMTADA です สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะพร้อมกับการนำไปใช้ นอกจากที่เราจะรู้ความหมายของคำศัพท์แล้วเนี่ยมีความจำเป็นมากๆนะคะที่เราจะต้องรู้ด้วยว่าคำศัพท์นั้นสามารถเอาไปใช้ได้อย่างไรบ้างในบริบทไหนบ้าง วันนี้จะมายกตัวอย่างนะคะคำศัพท์ที่มีความหมายตรงๆตัวอย่างหนึ่งแต่ว่ามีบริบทการนำไปใช้ที่แตกต่างออกไปด้วยนะคะในความหมายที่แตกต่างออกไป ตัวอย่างเช่นนะคะในวันนี้ก็คือคำว่า 聞いてない ไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่รู้มาก่อน ตามปกติแล้ว 聞いてない เป็นกริยานะคะที่ผันรูปเตอิไนหรือตัดอิทิ้งนะคะกลายเป็นเตไน 聞いてない มีความหมายว่าไม่ได้กำลังฟังอยู่ มาจากคำกริยาคำว่าคิกุที่แปลว่าฟัง ถ้าผันเป็นรูปปฏิเสธนะคะคิคไนไม่ฟัง และผันเป็นรูปเตอิรุหรือเตรุนะคะแปลว่ากำลังก็ได้ค่ะ คีเตรุตั้งเป็นคำถามว่ากำลังฟังอยู่หรือเปล่า และอันสุดท้ายนะคะก็คือคีเตไนที่บอกไปแล้วว่ามันมีความหมายว่าไม่ได้กำลังฟังอยู่ หรือจะตั้งเป็นคำถามก็ได้ค่ะว่าคีเตไนเดโชไม่ได้ฟังอยู่ใช่ไหม จะเห็นว่ามันเป็นคำกริยานะคะที่แปลตรงความหมายก็คือมาจากคำว่าคิคุที่แปลว่าฟัง และมีการผันไปตามรูปการผันต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะว่าคีเตไนที่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้กำลังฟังอยู่ จะใช้ในบริบทใดค่ะ ตัวอย่างประโยค彼も来るなんて聞いてないよประโยคนี้คิดว่ามีความหมายว่าอะไร彼แปลว่าเขาโมนะคะเป็นคำช่วยนะคะชี้ความหมายว่าเขาก็ด้วยเช่นเดียวกันคุรุแปลว่ามา เขาก็มาด้วย นั่นเตะเนี่ยเป็นคำที่ใช้แสดงในบริบทที่มีความรู้สึกตกใจหรือแปลกใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่นี้เนี่ยเราจะกำลังเรียนรู้บริบทอีกหนึ่งบริบทของคำว่าคีเตไนนอกจากคำว่าคีเตไนจะแปลว่าไม่ได้กำลังฟังอยู่ ยังมีความหมายที่ใช้นะคะว่าไม่รู้มาก่อนนะคะそれは知らなかった彼も来るなんて聞いてないよประโยคนี้จึงมีความหมายว่า ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาก็จะมาด้วย อย่างที่บอกไปนะคะก็คือคีเตไนตรงนี้เนี่ยใช้ในบริบทที่แสดงความรู้สึกแปลกใจหรือตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน ก็คืออาจจะนึกไม่ถึงอะค่ะว่าเขาจะมาด้วย แล้วพอรู้ว่าเขาจะมาก็เลยรู้สึกแปลกใจนะคะว่าที่เขาจะมาเนี่ยฉันไม่เห็นเคยรู้มาก่อนเลย ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาก็จะมาด้วย และนั่นเตะก็เหมือนกันนะคะ ใช้เสริมความหมายในความรู้สึกแสดงความรู้สึกตกใจค่ะ รู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่ได้ยินหรือสิ่งที่ได้รู้ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่านอกจากการที่จะเรียนรู้คำศัพท์ตามความหมายอย่างเดียวแล้วเนี่ยเราต้องพยายามที่จะเสริมความเข้าใจไปด้วยนะคะว่าในคำศัพท์หรือการใช้นั้นๆเนี่ยอยู่ในบริบทใดแล้วก็แสดงความรู้สึกอย่างไร อย่างอันนี้เนี่ยถ้าหากเราลองนะคะแปลความหมายเป็นภาษาไทยแบบโมโนโทนนะคะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาก็จะมาด้วย มันก็จะไม่ได้ความรู้สึกของประโยคนะคะว่าเขารู้สึกตกใจหรือแปลกใจนะคะว่า ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะมาด้วย การใช้ 聞いてない ในบริบทนี้เนี่ยแสดงความรู้สึกแบบนั้นค่ะ彼も来るなんて聞いてないよไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะมาด้วย 聞いてないตรงนี้นะคะก็เลยแสดงความหมายว่าไม่รู้มาก่อนค่ะそれは知らなかったไม่รู้เรื่องนั้นมาก่อน彼がそんなこと言ったのเขาพูดแบบนั้นเหรอเป็นข้อมูลที่รู้สึกแปลกใจนะคะว่าเขาพูดแบบนั้นเหรอ聞いてないよมีความหมายแสดงความรู้สึกว่า ตกใจแปลกใจนะคะไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะเขาพูดแบบนั้นเหรอ ประโยคต่อมาค่ะ何それ聞いてないけどนี่มันเรื่องอะไร ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ何それนี่มันอะไรกันนี่มันเรื่องอะไรรู้สึกแปลกใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น聞いてないけどตรงนี้ใช้ในความหมายว่าไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอะไม่เห็นเคยรู้เรื่องนี้ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน และประโยคสุดท้ายค่ะ時間変更になったなんて聞いてないมีความหมายว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลาจิคังนะคะแปลว่าเวลาเฮงโคคือเปลี่ยนแปลงจิคังเฮงโคการเปลี่ยนแปลงเวลาจิคังเฮงโคนินาตะนันเตะ เรื่องที่มีการเปลี่ยนเวลาคิเตไนไม่เห็นรู้มาก่อนเลย ก็อันนี้อีกอันนึงเหมือนกันกับประโยคแรกนะคะก็คือมีการใช้นั่นเดะในการที่จะอธิบายบอกความรู้สึกว่าประหลาดใจหรือว่ารู้สึกตกใจนะคะว่าเฮ้ยไม่รู้เลยอะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลา คิเตไนนะคะในประโยคนี้ก็เช่นเดียวกันใช้การแสดงความรู้สึกว่ารู้สึกแปลกใจหรือรู้สึกตกใจค่ะเพราะว่าไม่รู้มาก่อนว่ามีการเปลี่ยนเวลา สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ 聞いてない ตามปกติแล้วมีความหมายตรงๆตัวนะคะว่าไม่ได้กำลังฟังอยู่ 聞いてないでしょ ไม่ได้ฟังอยู่ใช่ไหม แต่ว่าสามารถนำคำว่า 聞いてない ไปใช้ในบริบทอื่นๆได้นะคะ ใช้ในความหมายว่ารู้สึกแปลกใจ รู้สึกตกใจกับสิ่งที่เราได้ยินหรือความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอะไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อนเลย彼も来るなんて聞いてないよไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะมาด้วย彼がそんなこと言ったの聞いてないよเขาพูดแบบนั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย何それ聞いてないけどนี่มันเรื่องอะไร ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย時間変更になったなんて聞いてないไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลา หวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่動画を見てくれてありがとうございました。